สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Drgreen นะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เราก็มากับเครื่องกันไฟตกนะคะ ที่เป็นรุ่นปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเซอร์โวคอนนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่น ห้า เค วี เอ นะคะทุกคน รุ่นนี้เนี่ยรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ราคาไม่แพง ตัวละ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคานี้เนี่ยส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ มีการรับประกันให้ หนึ่ง ปีนะคะ สินค้าเราเนี่ยมีอะไรครบอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าถ้าเสียถ้าพังเนี่ยมันมีอะไรไหมนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ามีอะไรทุกตัวทุกรุ่นนะจ๊ะของ Drgreen เนี่ย ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยรองรับการจ่ายโหลดนะคะ ก็คือได้ ยี่สิบสอง แอมป์นะคะ แล้วก็รองรับไฟตกต่ำสุดก็คือได้ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ รองรับไฟเกินนะคะ ได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟนะคะ อัตโนมัตินะคะ ที่สำคัญเนี่ยตัวเครื่องนะคะจะมีหนึ่งหน้าจอแล้วก็แสดงสองสถานะให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะนะคะที่เข้ามานะคะ เหมือนว่าถ้าแรงดันเนี่ยไฟฟ้าที่เข้ามาสูงเกินเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น เอช ไอ หรือว่า High นะคะ หรือว่าถ้าแรงดันไฟฟ้าที่เข้ามาต่ำเกินเนี่ย มันก็จะขึ้นเตือนนะคะว่าเป็น แอล โอ หรือว่า Low นะคะ ให้เรารู้ว่านะตอนนี้เนี่ยทำไมคะ ไฟมันตกต่ำหรือว่าเข้ามาเกินมากเกินไปนะคะ ที่สำคัญตัวนี้สามารถที่จะช่วยยืดอายุนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้นะคะ ขณะตอนนั้นเนี่ยไฟมันตกอยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นตัวช่วยนะคะ ยืดอายุละกันเนาะ ไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมันเสียหายหรือพังหรือว่ารวนนะคะ เพราะปัญหาไฟตกนะคะ หรือว่าถ้าจะใช้กับแอร์เนี่ย แอร์ก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ทำให้ที่ห้องเราเนี่ยเย็นสบายด้วยนะคะ หรือว่าจะไปใช้กับมอเตอร์ปั๊มน้ำเนี่ย อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะใช้ให้แบบกันไฟตกให้ปั๊มน้ำก็เหมาะมากนะคะ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยในเรื่องการแพ็ค คือแพ็คอย่างดีมากนะคะ มีโฟมหนากันกระแทกคออย่างดี มีวัสดุกันชื้นนะคะ แล้วก็มีใบรับการใส่ไปในกล่องด้วยนะคะ ตัวนี้คือดีมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ รีวิวก็เยอะนะคะ นี่ก็นี่ก็คือรีวิวนะคะ จากผู้ใช้งานจริงนะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ที่เขาเอาไปใช้กันนะคะ จะไปคุมในบ้านนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้ในสวนนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะ กับคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนี่ก็คือทำได้นะคะ แล้วก็ติดตั้งไม่ยากด้วยนะคะ นี่คือแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีเบรกเกอร์นะคะ ก็คือสองตัวก็คือเป็น Stabilizer แล้วก็ใบพัดอยู่ข้างหน้านะคะ ใช้งานเนี่ยก็คือเอา Stabilizer ยกขึ้นนะคะ ใบพัดเอาลงนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีการต่อสายดินนะคะ แล้วก็จะมีบอกว่าช่องไหนไฟเข้า ช่องไหนไฟออกนะคะ เป็นลาย neutral เนี่ยจะเขียนบอกหมดเลยนะคะ ลูกค้าก็คือจะต่อง่ายจำง่ายไม่งงด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อเนี่ยก็โทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู อี เอ็น ได้เลยค่ะ